สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะวันนี้ก็พาสร้อยเพชรนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ มีความสุขนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ น้องอายด้วยนะคะ คุณยายกระแตนะคะออมสินนะคะ เล่นน้ำกันนะคะ มีความสุขนะคะ โอ้โหมีความสุขสร้อยเพชรนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ วันนี้ได้เล่นน้ำนะคะ ความสุขที่บ้านเรานะคะ วันนี้ เล่นน้ำกันยังมีความสุขเลยนะคะ เล่นน้ำกันนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ความสุขที่บ้านเรานะคะ ที่ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ที่ยังคงอยู่นะคะ ตรงนี้คือเรียกสั้นๆว่าแม่น้ำวังทะลุนะ แม่น้ำชีแม่น้ำมูลไหลบรรจบกันนะคะน้องๆได้เล่นนะคะ น้ำยังมีความสุขเลยนะคะ มีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะ ให้น้องอาบน้ำแล้วก็จะเดินทางกลับนะคะ วันนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะคุณยายกระแตน้องออมสินนะคะ แล้วก็สร้อยเพชรน้องอายนะคะ มีความสุขที่ได้เล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะคะ บ่อยๆนะคะ ให้น้องได้ผ่อนคลายมีความสุขนะคะ ตอนนี้ก็มีเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้วนะคะ คุณยายยังอยากเล่นน้ำ ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะคะ มีความสุขนะคะ ที่ได้เล่นน้ำกันนะคะ ทยอยกันขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้ฝนก็ตกใกล้จะตกนะคะ ก็ต้องเดินทางไกลนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับกันแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวน้องสร้อยเพชรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาความน่ารักนะคะ ของน้องช้างนะเล่นน้ำมาให้แม่ๆดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ